สวัสดีครับ สวัสดี ปีใหม่ นะครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่กับเพื่อนทุกๆคนด้วยนะครับ อ่าตอนนี้ก็ เวียนมาครบสิ้นปีอีกแล้วนะครับ ก็ อะไรที่ไม่ดีก็ขอให้ จบสิ้นไปกับปีเก่านะครับ แล้วก็มาเริ่มต้น
ขอบคุณครับ
เริ่มต้นปีใหม่กันนะครับ ปีใหม่นี้นะครับ ก็ขออวยพรให้เพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ก็ขอให้ <coughs> สิ่งดีๆนะครับ จงมีแต่แด่เพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ไม่ว่าจะ เรื่องสุขภาพ เรื่องเงิน เรื่องทองนะครับ ก็ ขอให้เพื่อนๆทุกคน แล้วก็ตัวผมเองด้วยนะครับ ก็ขอให้เจอแต่สิ่งที่ดีๆนะครับ ก็ขอให้ สุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ขอขอให้ ทำมาค้าขาย ขึ้นนะครับ ขอให้มีเงินมีทองใช้กันทุกๆคนนะครับ ช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงที่ โควิดระบาดเยอะนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ก็ save save ตัวเองไว้นะครับ ไปข้างนอกก็ ใส่แมสใส่หน้ากากนะครับ ก็ถ้าไม่จำเป็นก็พยายาม อยู่แต่ที่บ้านนะครับ อย่าออกไปที่ คนเยอะนะครับ ใครที่ยังไม่มีแฟนนะครับ ก็ขอให้ ได้แฟนเร็วๆนะครับ ก็ใครที่มี
ผมมีปลาทับครับ
ใครที่มีแล้วก็ขอให้ รักกันนานๆนะครับ
ขอให้รวยด้วยครับ
สุดท้ายนี่นะครับ ก็ฝาก กด ติดตามกด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้ว พบกันในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ countdown นะครับ ปีนี้นะครับ
เอาสนาม
ทางเรานะครับ ไม่มีเหล้าไม่มีเบียร์นะครับ แล้วก็
มันเดียวปีหมดเลย
มีจะมีก็แต่นี่แหละครับนี่ครับพลุแล้วก็ประทัดนะครับ <coughs> สำหรับคืนนี้ คืนวันที่สามสิบเอ็ดนี้เราก็ไม่ ไม่ได้ไปฉลองที่ไหนครับเดี๋ยว
บังไฟ
เราจะไปจุดกันนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ
ไป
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 ไปมาเอาจุดไว้สิ